ไปผลไม้กันบ้างเอาผลไม้เอา King of Fruit ของไทยกันเลยค่ะ
ผลไม้คือ水果นะคะ 水果ก็จะมีที่ดังๆก็คือ
เฉยกว่าเออ ดิงดังของไทยคือทุเรียน
เอ่อ 对就是榴莲
หลิวเหรียญ
ทุเรียน
ถ้าเป็นทุเรียนอบแห้งล่ะ
榴莲干榴莲ทุเรียน
แล้วถ้าพันธุ์ต่างๆมันจะมีเรียกไหมอย่างเงี้ย
ก็มีนะ
เหรอยกตัวอย่างได้ไหม
อืม ก็ที่แบบรู้จักกันเลยนะก็คือจินเจินโถ
จินเจินโถคือ
คนที่จะรู้จักแต่อันเนี้ย
หมอนทอง
<laughs> ใช่ใช่
กระดุม
กระดุมทองเรียกว่าจ่าลุ้น
ชะนี
ชาหนี
การยาวเรียกว่าอะไรภาษาจีนก็คือเขาเรียกพันธุ์มาก่อนชื่อทุเรียนป่ะชื่อผลไม้ป่ะ
ช้างปิ่ง คำขยายอยู่ข้างหน้า
ไปต่อผลไม้อันอื่น
ที่คนจีนชอบก็คือแซนฉูมังคุด
ครับ มังคุด
ที่เมืองจีนแบบลูกใหญ่มาก
เอาจากเมืองไทยไปป่ะหรือว่าเขาปลูกเองได้ด้วย
น่าจะนำเข้านะนะ
เงาะเขาก็ชอบกินป่ะ
喜欢นะชอบเหมือนกันชอบเหมือนกัน喜欢อืม
อ่า อะไรนะหงอะไรนะ
หงเหมาแตน
หงเหมาตาล
แต่จริงๆเงาะนี่ถือว่าโอเคอยู่นะแต่ว่าที่ที่คนจีนชอบมากๆเลยก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือหลงเหยียลำไยนอกจากแบบกินอร่อยแล้วมันเหมือนกับเหมือนบำรุงด้วยอะไรอย่างเงี้ยแหละเออมันเหมือนเป็นสมุนไพรเวลาที่ต้มพวกเถียนผินขนมหวานอย่างเงี้ยก็จะเป็นหนึ่งในส่วนประกอบของ
เหรอ อ๋อ อืม อ๋อของลำไยของของขนมนั้นๆใช่ไหม
ของใช่อย่างอย่างมีน้ำชาอย่างเช่นปลาเป่าชาน้ำชาปลาเป่าชาจริงๆเวลาที่เราทานสุกี้就是重庆火锅麻辣锅เนี่ยมันจะรสชาติแบบเผ็ดร้อนใช่ไหมกินแล้วมันจะร้อนในนะเขาจะกินคู่กับปลาเป่าชา
อืม อ่า
ก็คือน้ำชาที่มันมีสมุนไพรอยู่แปดอย่างมีสมุนไพรก็คือง่ายๆจริงๆก็คือจะมีดอกเก๊กฮวยลำไยเมื่อกี้มีมีเหลียวเหลียน
มี มีเหลียวเหลียนมี
山竹
เอ่อมังคุด
红毛丹
เงาะ
龙眼
ลำไยหลงเหยียน
还有芒果
มังกัวมะม่วง
ใช่นี่คนชอบมาก 芒果
อ๋อมังกัวมะม่วงสุกด้วยแหละใช่ไหม
ต้องเป็นสู 芒果เขาก็รู้สึกว่าถ้าเป็นมะม่วงที่แบบดิบๆแบบมันกินได้ยังไงมันยังไม่สุกอ่ะ
ต้องเป็นมะม่วงสุกด้วย เขียวเสวยอ่ะกินดิบอร่อยมาก
ไม่คือคืออารมณ์เขาก็คือเหมือนกับเราเห็นเหมือนคนจีนเวลาเขากินทุเรียนเขาก็ต้องกินแบบสุกๆเละๆเลยนะเพราะเขารู้สึกว่าไอ้ที่แข็งๆอะมันยังไม่สุกกินได้ยังกินแล้วเดี๋ยวมันแบบท้องเสียหรือเปล่า
อ่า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  ยังไม่สุกอ๋อ เดี๋ยวไม่สุกในท้องหรือเปล่า
หรือมันมันเขารู้สึกว่าเออมันยังไม่สุกไง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถามหน่อย
อ๋อ
มีผลไม้อะไรไหมที่เป็นของไทยแล้วที่เมืองจีนไม่มีอ่ะ
ที่ยังนึกได้นะคือเยจืมะพร้าวคือตอนนี้มันนำเข้าไปก็มีแล้วแต่คือยังไงก็สู้เมืองไทยไม่ได้เลยนะอันนี้แบบอ๋อแล้วอีกอันหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า เอาจริงจริง อ่ะ
นึกออกพอดีเลยกันเรอ
<laughs> คือ
อ้อยเป็นอะไรที่กินไม่เหมือนคนไทยประเทศไทยเนี่ยนะก็จะหั่นเป็นท่อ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 นเล็กๆจำได้เลยตอนนั้นที่อยู่มหาลัยอ่ะคือไม่ค่อยที่เจออ้อยอ้อยมันจะมีช่วงเหมือนหน้าร้อนอะไรประมาณเนี้ยเปลือกเป็นสีออกแบบสีเหมือนผิวมังคุด
อ่าอ่า อ่า